อ่ะเดินได้เลยไปเลย มาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยพี่มีอะไรให้เล่น
อันตรายเปล่า
ก็นิดนึง
ถึงในชีวิตไหมอะ
<laughs> พี่มีของเล่นมาให้เราทดสอบ โดยวันนี้จะเป็นการ blind test จะไม่มีการ
เหรอ
bias ใดๆทั้งสิ้น เราจะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย
อ๋อ
อ่า
นี่ไม่รู้จริงๆเลยเนี่ยเนียนมาก
ไม่รู้จริงๆเพราะพี่ไม่ให้ใครรู้ทั้งสิ้นเออไม่มีบีฟไม่มีอะไรทั้งสิ้นแค่รู้สึกว่าชอบอันไหนให้ตอบอันนั้น
โอเค โอเค อันนั้นโอเค
รู้สึกยังไงให้ตอบอันนั้น แค่นั้นเลย
ได้
หลับตา ห้ามโกงนะ
โอเค
หลับตา โอเค พี่ยังมีหูฟังให้ฟังสองอัน อันนึงเป็นอันที่เราเคยรีวิวไปแล้ว อีกอันนึงเป็นอันตัวใหม่ออกมา พี่อยากจะรู้ว่าตัวไหนเจ๋งกว่ากัน คือสองตัวนี้มันราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน บาท
ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งพันหรอ
ไม่ถึง หนึ่งพัน เป็นหูฟัง True Wireless
ทั้งคู่เลยเหรอ
สเปคคล้ายกันมาก ใช่ทั้งคู่เลย อันนึงเป็นแบรนด์ดังมากพูดไปรู้จัก อีกอันนึงเป็นแบรนด์ที่แบบว่าถ้าคนเล่นจะพอรู้
อ่าโอเค
อยากจะลองเอาที่แบบแบรนด์ดังหรือว่าแบรนด์แบบธรรมดาก่อน
อ่าเราเอาแบรนด์ธรรมดาก่อน
โอเค งั้นพี่จะไม่บอกว่านี่คือแบรนด์ดังหรือแบรนด์ธรรมดา เพราะส่งไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าตัวนี้มันคือดีกว่า
อ่าโอเค
เอ๊ะแต่ถามทำไม อันนี้หลับตาอยู่นะ
เฮ้ย
อ่ะ ข้างขวาแบมือมา
เอ้ยขวาซ้ายซ้ายขวาเอา
อันนี้ อันนี้ข้างขวาเอาไปใส่เอาเอง
อ่ะ
อันนี้ข้างซ้าย อ่ะ
เอ้ย
ลืมตาได้ ห้ามดูที่หูฟังนะ แล้วก็ใส่เลย ใส่สองข้างใส่สองข้างให้เสร็จ
เหรอ
อ่ะ เลือกเพลงเอาเอง
โอ้
เราจะลองทดสอบหูฟังกันอย่างนี้คือ พี่อ่ะมีหูฟังอยู่สองตัวในท้องตลาดที่มันรู้สึกว่าแบบราคาแม่งคุ้มมาก
อ่า
อันนึงเปิดตัวมันเท่าไหร่นะพันประมาณพันสองพันสาม
อ๋อ
เอ่อขายหน้าเว็บอยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอีกตัวหนึ่งเปิดขายมาเจ็ดเก้าเก้ายังไม่รวมกดโค้ดส่วนลดอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โหเวอร์มากดิมเป็นคนชอบฟังเพลงเบสหนักดิมเอา
เออ
Imagine Dragon เลย
อ่ะ โอเค
โอ้ย
อุ้ย อันนี้คือมันดังเกิน อ่ะรีเสียงฟังเอา โอเค เราให้ใช้เวลาส่วนตัว เวลาเราฟังเพลงเราไม่เอามือจับหูไม่ใช่หรอ เราต้องใส่ให้เสร็จสรรพก่อน
อันนึงนะ
ทำไม
ก็คือเปิดฟังพร้อมกันคนละตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ อันนี้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเหรอ
เดี๋ยวเราสลับให้ใครมันจะเอาหูฟังซ้ายหูฟังขวาคนละยี่ห้อไว้หรอก
อ๋อ
จะบ้า
โอเค โอเค
โอเคแล้วนะ
ได้ตอนนี้เนื้อเนื้อเสียงร้องค่อนข้างจะแบบละเอียดหน่อยส่วนเบสอาจจะไม่ได้แบบหนักมากอะไรเงี้ยกำลังแบบละมุนละมุนตุ้นโอเค
ไม่หนักมาก โอเคอ่ะ หลับตาขึ้นมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้กัน มันจะได้ตัดขาดการเชื่อมต่อ คือต้องบอกว่าวันนี้พี่คุมการทดสอบก็คือเชื่อมต่อมือถือเครื่องเดียวกันด้วย
โอ
เพื่อที่จะให้แบบว่าเสียงมันได้เหมือนกันชัวร์
้
มีข้างขวา มีข้างซ้าย โอเค
อ่าอุ้ยอันนี้ดูมีน้ำหนัก
อ่า ดูมีน้ำหนัก ดูมีน้ำหนัก
อุ้ยอันนี้เป็นแบบเหมือนแบบ กระชับเข้ากับช่องหูดีมาก
โอเค
อ่าขอขอ
หูฟังแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันอีก
อุ้ยอย่าฟังเพลงเดียวกันอ่ะ
อ่ะ
โอเค เอามา
เป็นคนที่สะดุ้งได้แรงมาก
โอ้เลือกได้เลยอ่ะ
จริงเหรอเอาตัวไหนตัวแรกหรือตัวนี้
จริง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้เลย
ใช่
อ่ะพี่เฉลยหยิบออกมาเลย
อ่ะ
ตัวที่เราลองคือ Soundcore
Soundcore เหรออัน
Soundcore คือแบรนด์ที่เราเคยไปทำลำโพงปาร์ตี้ร้องเพลงกัน
เอาเหรอ
อ่า ส่วนตัวแรกคือตัวที่เราเคยรีวิว
เอ้าบ้าบอ
อันนี้คือตัว Huawei เอส
Freebuds
อี FreeBuds อ่าทำไมถึงชอบตัวนี้มากกว่า
อ่า
Huawei
อย่างแรกดิมเป็นคนชอบฟังเพลงแบบเบสหนักอะไรเงี้ยแล้วตัวเนี้ยคือเบสมันแบบมีความตึบอะไรเงี้ยมีความแน่นมีความหนัก
อืม อ่ะฮะ โอเค
อะไรเงี้ยก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า
อ่า แล้วเรื่องรายละเอียดเสียงทั้งคู่
เรื่องรายละเอียดเสียงของคู่อ่าจริงๆมันมีจุดดีจุดเด่นต่างกันถ้าตัวเนี้ยดิมชอบในเรื่องของจังหวะดนตรีมันแบบหนักกว่าส่วนตัวเนี้ยดิมจะชอบในเรื่องของแบบความความความกลางๆแล้วมันก็เหมือนกับฟังเพลงได้หลากหลายกว่าอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าโอเคแต่ถ้าให้เลือกซื้อ
ตัวนี้
ตัวนี้
ซาตัวนี้กี่บาทอะ
เจ็ดเก้าเก้า
จริงเหรอ
ราคาเปิดตัว
ยังไม่รวมโปรเหรอ
ยังไม่รวมกดโค้ดนู้นนี้นั้น อ่า โอเค
โอเค
นี้หนึ่งคนแล้วนะครับ เลือกตัวถูก Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ไปตามคนอื่นมา ไม่ต้องบอกว่าทำอะไร
ได้ได้ได้มาแล้วฮะ
เข้ามาครับ เข้ามาครับ ตัวตึงออฟฟิศมาแล้วครับ อ่าหน้าแต่ละคนดูน่าไว้ใจเลย โอเค หลับตาครับ พี่มีหูฟังให้ทดสอบสองตัว คือให้เราตอบไปเลยว่าเราชอบตัวไหนไม่ชอบอันไหนหรือชอบเพราะอะไรตัวไหนจุดดีอะไรต่างๆก็ดี
อ่า
แบมือมาสองข้าง อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย อันนี้คือรุ่นที่หนึ่งให้ลองฟังก่อน โอเค ลืมตาได้ครับ
อ่ะ
อ่ะ เลือกเพลงที่คุณชอบแล้วลองฟัง
เพลงนี้เลยเนี่ย ฮะ
โอเคแล้วเหรอ
อ่า
อ่ะ หลับตา ถอดมา
อ่ะ
ไหนลองเล่าความรู้สึกตัวเมื่อกี้หน่อยว่ารู้สึกไงบ้าง
เฉยๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไร
อ่า เพราะว่าตัวเมื่อกี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณพันสองพันสาม ขายจริงหาซื้อได้ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้ว้าวไม่ได้อะไรมากมาย
อ่าถูก ไม่ได้ว้าวอะไรเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่พี่รู้สึกว่าเสียงพอๆความรู้สึกพี่นะตอนแรกนึกว่าเป็น
อ่า
AirPods
AirPods เลยเหรอ โอ้
<laughs> นึกว่าเป็น AirPods Gen สองอะไรเงี้ยความรู้สึกอะ
โอเคโอ้ AirPods Gen สอง แต่ก็ถือว่าโอเค อ่ะถ้าบอกว่าถึง AirPods Gen สอง หมายความว่าราคา เจ็ดเก้าเก้า ถึง เก้าเก้าเก้า นี่ก็ซื้อได้
เออก็ถูกเออถือว่าถูกมากเลยนะ
ถูกมากซื้อได้ไหม
ซื้อได้ซื้อได้
หลับตาครับ ยื่นมือออกมา ลองตัวนี้ แล้วบรรยายให้พี่ฟังว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน รู้สึกต่างกันยังไง
อ่ะต้องหลับตาอีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
ตอนนี้ เบสเบสหนักมาก
อ่ะ
เบสหนักมากๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาแค่เบสแต่แบบย่านกลางย่านสูงก็แบบพอประมาณแบบฟังฟังเพลงสนุกอะฟังเพลงเพลินที่ว่า
มากเลย อ่ะสองตัวนี้ซื้อตัวไหน
ตัวสอง
ตัวสอง
ใช่
จริงเหรอ
จริง
ตัวสองราคาเปิดตัวเจ็ดเก้าเก้ายังไม่รวมโค้ดส่วนลด คือทำไมถึงชอบตัวนี้มากกว่าหัวเว่ย
คิดว่าเสียงมันฟังเพลงสนุกกว่าดีกว่ามันมีเบสมี
อ่ะ
กลางอาจจะไม่ได้เยอะแบบกลางๆปกติแต่อันนี้มันอันนี้รู้สึกว่าแต่ถ้าความใส่สบายรู้สึกชอบตัวเนี้ยใส่สบาย
อันนี้ใส่สบายกว่าเพราะว่าการใส่หูฟังไม่เหมือนกันตัว
อ่า
Soundcore เนี่ยมันจะมาเป็นเขาเรียกอันนี้อะไร in-ear
in-ear
อ่ะตัวนั้นแกะออกมา
เป็น earbud
ตัวนี้เป็น earbud
แต่ถ้าสมมติซื้อจริงๆก็ซื้ออันนี้ถ้าสมมติฟังเสียงแล้วก็ซื้ออันนี้เสียงดีมากใช่
รอ ซื้อนี้เลย มันถูกกว่านะ
ไม่สนเอาคุณภาพเสียงดิ
เอาโอเคไปตามคนอื่นมาเกินคาดมากเอาจริงๆตอนที่ผมได้ลองก่อนก่อนเริ่มถ่ายอ่ะผมก็รู้สึกชอบตัว Soundcore มากกว่าเพราะเสียงเบสแม่งหนักแน่นมากกว่าการฟังเพลงอะไรรู้สึกดูดีมากกว่าแต่เดี๋ยวรอดูว่าคนอื่นๆจะชอบเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องของเสียงเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงว่าคุณจะชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนอะไรพวกนี้นะอืมมาเหยื่อคนต่อไปเข้ามาแล้วครับเข้ามานั่งครับวันนี้พี่จะมีการทดสอบ Blind Test ครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว
<laughs> ตำนานสายแลนที่ยังคงอยู่ต่อไป
อ่า
เราลองฟังแล้วก็ตอบตามความชอบไม่มีถูกไม่มีผิดโอเคหลับตาครับแบมือขึ้นมาสองข้างข้างนี้คือข้างขวาใส่ได้เลยข้างนี้คือข้างซ้าย
ได้
โอเคไหมครับ โอเคหลับตาครับแล้วถอดหูฟังออกมาอ่ะลืมตาบรรยายความรู้สึกกัน
คือตอนแรกอะยังไงดีล่ะเสียงแฟดมันทำได้โอเคนะ
อ่ะ
อ่าแต่ว่าช่วงแรกที่ผมฟังมันยังไม่ค่อยมีเบสก็เลยลองกอไปช่วงที่มันมีเบส
อืม อืม
มีเบสแต่ก็ไม่ถึงกับหนักพอใช่มันก็แต่ว่าเสียงโอเคอยู่นะได้
โอเค คิดว่าราคาหูฟังตัวเมื่อกี้กี่บาท
ตัวเมื่อกี้อะสามสามสี่พันอะ
สามสี่พัน
ผมเดาว่าน่าจะสามสี่พันนะ
โอเคหลับตาครับพี่มีหูฟังอันต่อไปให้ลองอันนี้ข้างซ้ายนี้ข้างขวา ใส่เสร็จแล้วลืมตาได้ อ่ะลองเพลงเดิมของคุณได้เลยครับ
อ่าโอเค
โอเค ไม่ต้องหลับตาแล้วครับลืมตาได้เลยครับ
อ่าผมคืนคืนเลย
หนึ่งหรือสอง
เอาจริงๆให้ผมเลือกผมเลือกตัวแรก
เลือกตัวแรก
ใช่เพราะผมไอเนี้ยอธิบายก่อนว่าไอตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเสียงแหลมค่อนข้างไปทางแหลมแล้วก็แต่ว่าเบสเนี่ยชัดกว่า
อ่า ตัวไหนชัดกว่าเบส
ไอตัวไอตัวตัวที่สองชัดกว่าใช่
ตัวที่สองเบสชัดกว่าโอเค
แต่แต่ตัวแต่ตัวที่สองอ่ะคือผมไม่ชอบฟังเสียงแหลมเท่าไหร่
อ่า
อ่าผมก็เลยเลือกตัวแรก
หมายความว่าตัวที่สองเนี่ยเสียงออกไปโทนแหลมแต่เบสหนัก
ใช่ ใช่
ส่วนตัวแรกไปเป็นแบบไหน
คือมันออกแนวแฟลตตัวแรก
อ๋อจะเสียงดูแฟลตมากกว่าเสียงกลางมากกว่า
กลางๆ ใช่ ใช่
คิดว่าตัวที่สองราคากี่บาท
ตัวสองเอาจริงๆรู้สึกว่าเหมือนมิติมันมากกว่าแต่แค่ผมไม่ชอบเสียงแหลมแค่นั้นแหละ
โอเค
น่าจะสักประมาณหกพัน
หกพันบาท
คิดว่า
ตัวที่สองคือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตัวแรกคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คือมันผมไม่ได้ชอบสุดนะแต่แค่ไอตัวนั้นน่ะมันเสียงแหลม
อ่ะ แล้วถ้าสมมุติตัวนี้ลด equalizer ลงมา
ก็ก็คงก็คงชอบตัวนี้มากกว่า
เอ้า ทำไมอ่ะ
คือเบสชัดมีมิติค่อนข้างดีนะครับผมนะ
โอเค
อ่าคือคือถ้าพูดถึง
ได้
Equalizer ตัวไหนก็ได้สองตัวเนี้ย
อ่ะมันเซ็ตเอ้ยพี่ไม่มั่นใจว่า set equalizer น่าน่าจะเซตได้เออเซตได้มันมันมันมีแอปมันมีแอปเออก็ปรับได้
ในในมือถือเรา อ่า ใช่
โอเค มาครับเหยื่อรายต่อไปเรามาแล้วครับเข้ามานั่งหน่อยครับผมรู้ยังว่าเราทำอะไรมาผิด
ไม่ไม่ไม่น่าทำ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคติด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 ไม้กันติดไม้กันโอเคอ่ะหลับตาครับอันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
ได้
ใส่เสร็จแล้วลืมตาโอเคเลือกเพลงที่ชอบได้เลยครับอันนี้คือคนที่สี่เดี๋ยวเราจะรอดูกันว่า แต่ละคนชอบตัวไหนเพราะอะไรยังไงบ้าง พอฟังเสร็จโอเคแล้วอยากเปลี่ยนรุ่นต่อไปก็บอก
โอเคไปได้แล้วครับ
โอเคนะ
เดี๋ยวนะ
หลับตาครับ
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
จริงเหรอสองตัวนี้ไม่ต่างกันเลยเหรอ
ไม่ผมรู้สึกว่าตัวแรกมันอาจจะเบสหนักกว่านิดนึงแต่มันไม่ได้แบบว่าโดดขนาดนั้นอะแบบแตกต่างเลยอะ
อ่า
ใช่แต่ว่า
ตัวที่สองเบสน้อยกว่า
ใช่แต่ว่าย่านย่านแบบ mid-range มันตัวที่สองดีกว่ามันดูแบบชัดกว่า
อ่าถ้าให้ซื้อชอบตัวที่หนึ่งหรือชอบตัวที่สอง
ผมเป็นสายเบสชอบตัวที่หนึ่งมากกว่าผมเป็นสายเบสชอบตัวที่หนึ่งมากกว่า
เฮ้ย นี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่บอกว่าตัวแรกเบสหนักกว่า
ใช่เหรอคนอื่นบอกตัวสองหมดเลยครับ
เออแต่อันนี้แล้วแต่คนจริงเหรอเราเราเราฟังในเรารู้สึกชอบ
ชอบตัวแรกมากกว่า
ชอบตัวแรกมากกว่า
ใช่ครับ
โอเคโอเคตอนนี้เสมอสองสองไปเรียกคนถัดไปมา
โอเคครับ
ปกติชอบฟังเพลงไหมครับ
ชอบอยู่ครับ
อ่ะใส่ ชอบฟังเพลงแนวไหน
ผมว่า อาร์ แอนด์ บี
อาร์ แอนด์ บี เดี๋ยววันนี้พี่จะมีหูฟังให้เราลองฟังดูสองรุ่นแต่พี่จะไม่บอกว่าตัวไหนอะไรยังไงอ่ะ
โอเค
หลับตาครับวางมือถือได้เลยแบมือออกมาครับอันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายอันนี้คือรุ่นเดียวกันอ่ะลองใส่ใส่เสร็จแล้วค่อยลืมตาอันนี้คือ ตัวที่หนึ่งที่เราจะให้ลองฟังกันดูแล้วเดี๋ยวลองบอกพี่ว่ารู้สึกยังไงกับตัวนี้เลือกเพลงตามใจชอบได้เลย อ่ะลืมตาบรรยายความรู้สึกของหูฟังตัวนี้หน่อย
ก็คือแบบเสียงมันเคลียร์มากเลยอะเสียงเสียงมันใสมากแล้วก็ดนตรีก็
อ่ะ
คือมันออกมาสุดอะออกมาสุดในทุกทางเลย
พี่มีตัวที่สองให้ลองแบมือโอเคใส่เลยครับเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่าตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคนนี้จะชอบตัวไหนมากกว่าอ่ะลองฟังตามสบาย
อ่ะโอเคครับ
โอเคครับอ่ะถอดออกมาเลยไหนบรรยายตัวที่สองให้ฟังหน่อยครับ
ตัวที่สองผมว่าเสียงมันมันไม่เคลียร์กับเสียงกับเสียงเพลงนะมันไม่ได้แยกกันแบบชัดเจนเหมือนตัวแรกอะ
อ่ะ โอเคชอบตัวไหนมากกว่า
ประมาณ ส่วนตัวชอบตัวแรก
ชอบตัวแรกมากกว่าแล้วตัวที่สอง
ใช่
character เสียงมันออกเป็นแนวแบบไหน
มันจะมาแบบมาทุ่มๆอ่ะมันจะแบบมันจะไม่ไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นอะ
อ่าเป็นเบสเยอะกว่า
ใช่ใช่ครับมันจะมาเบสหนักกว่า
เบสหนักกว่าแปลว่าเป็นคนชอบฟังเพลงสไตล์ที่ไม่ใช่เบสหนัก
ใช่คือเสียงเคลียร์แบบเสียงใสๆมัน
ชอบเสียงใสเสียงเคลียร์อ่าไม่ได้ชอบแนวเบสใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
อ่านั้นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนไปตามคนต่อไปมา
โอเคครับ
ขอไมค์ขึ้นนะครับเป็นไงตอนนี้ศึกเราถ้าให้ผมพูดสรุปง่ายๆเลยนะตัวที่สองอ่ะจะเป็นแนวเหมือนกับคนที่ชื่นชอบเบสจะชอบไปเลยส่วนเรื่องของเสียงเคลียร์เสียงอะไรต่างๆตัวหัวเว่ยอาจจะทำได้ดีมากกว่าตัว Soundcore คือถ้าให้ผมแบบรีวิวตรงๆเนาะอ่ะผมขอพูดเลยทั้งสองตัว driver สิบ มิลเท่ากันนะครับส่วนแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยพอๆกันเลยคือชาร์จสิบนาทีใช้ได้สามชั่วโมงสำหรับหัวเว่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งชาร์จสิบนาทีใช้งานได้สองชั่วโมงแต่ถ้าสมมติเรา recharge กับเคสอะไรต่างๆชาร์จจนเต็มนะครับตัว Soundcore เนี่ยปิดโหมด เอ เอ็น ซี นะใช้งานได้นานสิบชั่วโมงแต่ตัวหัวเว่ยเนี่ยจะได้อยู่ที่เก้าชั่วโมงด้วยกันแต่ถ้าสมมติรวม total ตัวเคสอะ Soundcore ได้สี่สิบห้าชั่วโมงแล้วก็ตัวหัวเว่ยจะอยู่ที่สี่สิบสองชั่วโมงซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัว Soundcore เนี่ยมันจะอยู่ที่เจ็ดร้อยมิลลิแอมป์ส่วนหัวเว่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยสิบมิลลิแอมป์มัน จะมีความต่างกันแล้ว ตรงเนี้ยเรื่องของเสียงขึ้นอยู่กับความชอบ หัวเว่ยไม่มี noise cancelling Soundcore มี noise cancelling แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสี่ เหมือนกันนะครับ ดังนั้นทุกอย่างจะคล้ายกันหมด นั่งเลยครับผม ปกติชอบฟังเพลงไหมครับ
ชอบครับ
ชอบฟังเพลงแนวไหน
อ่าร็อกเมทัล
ร็อกเมทัลอันนี้น่าจะตอบได้เลยว่าชอบตัวไหนแน่นอน อ่ะติดไมค์ให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วหลับตาครับโอเคครับ หลับตาเลยครับ อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายใส่เสร็จแล้วค่อยลืมตาโอเคลืมตาได้เลยครับ เลือกเพลงที่ชอบแล้วลองฟัง ฟังเสร็จแล้วบรรยายบอกพี่หน่อยว่ารู้สึกยังไงกับหูฟังชุดนี้ โอเค หลับตาแล้วคืนหูฟังพี่มาโอเคครับ ลืมตาครับ รู้สึกยังไงกับหูฟังตัวนี้
ถ้าเอาแบบแนว nu metal อะไรพวกเนี้ยผมว่าเบสมันมันยังไม่ค่อยแน่นมากแต่ว่าโดยรวมอะดนตรีมันชัดมาก
อ่า ก็คือดนตรีชัด เสียงเคลียร์ แต่ว่าเบสไม่หนัก โอเค หลับตาครับ แบมือมา โอเค โอเคครับ ลืมตาแล้วลองฟัง แล้วบรรยายให้พี่ฟังหน่อยว่าตัวนี้เป็นยังไง
โหอันนี้ ผ่านผ่านแบบผ่านเลยครับ
ซื้อตัวไหนถ้าสองตัวนี้ ตัวหนึ่งหรือตัวสอง
เอาตัวสอง
ซื้อตัวสองคิดว่าตัวสองกี่บาท
สามพัน
คิดว่าตัวสองสามพันเนี่ยเข้าใจผมยังว่าเรื่องของเสียงมันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะ ตัวที่สองอ่ะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นของ Soundcore จำไอตัวที่เราเคยไปร้องเพลงไมค์ตรงด้านหน้าได้เออยี่ห้อเดียวกันทำไมถึงชอบตัวนี้บรรยายออกมา
คือเบสดนตรีมันแน่นกว่าแบบมันถ้าฟังแบบแนวร็อก nu metal อะไรพวกเนี้ยมันไปสุดเลยดนตรีอ่ะ
อืม
คือมันให้อารมณ์มากกว่าไอ้ตัวแรกเยอะ
อ่ะฮะ
สำหรับผมนะผมชอบส่วนตัวเลย
ถ้าก็ถ้าซื้อซื้อ Soundcore
ใช่ครับ
โอเค ตัวแรกคือ Huawei FreeBuds เอส อี ตัวเนี้ยพันสามเก้าเก้าซื้อจริงก็เจ็ดเก้าเก้าซื้อได้แปดเก้าเก้าเก้าอะไรประมาณนี้เอาง่ายๆทั้งสองตัวนี้ราคาพอกัน
อืม
แต่ถ้าซื้อ
เลือกตัวนู้น
เลือกตัวนี้เลย โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค เราเห็นผลการทดสอบ Blind Test กันไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหูฟัง สองตัวในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งตัว Soundcore เนี่ยเขาเปิดตัวมาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ข้อดีของ Soundcore เนี่ยเอาจริงๆ อันนี้จากจากผมก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งเลยเรื่องเบส อันนี้ต้องยกให้ Soundcore จริงๆ อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ตัวนี้คือเบสเขาหนักมาก เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเหมือนกับ Bass Up นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว driver สิบ มิล ซึ่งเสียงเบสโคตรโคตรแน่นแล้วเป็นหูฟังแบบ in-ear ข้อดีของเขาเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเหมือนกับตัวเคสของเขาอ่ะมันวางมือถือได้เอออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะแล้วก็สามารถปรับ Equalizer เองได้มี preset ทั้งหมด ยี่สิบสอง แบบด้วยกันนะครับ ข้อดีจริงๆในสำหรับผมก็คือหูฟังไม่เกิน หนึ่งพัน บาทที่มีโหมด เอ เอ็น ซี ส่วนตัว Huawei FreeBuds เอส อี สาม ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว จริงๆ character เสียงตัวนี้จะเน้นเสียงแฟลตใสเคลียร์ฟังรู้สึกแบบเราจะได้ดนตรีที่ค่อนข้างชัดเจน เสียงเนื้อร้องอะไรต่างๆ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเบสจะไม่หนัก ซึ่งมันไม่มีตัว เอ เอ็น ซี หรือว่าตัว noise cancelling มาให้นะครับ แต่ถามว่าพวก driver อะไรต่างๆ สิบ มิลเหมือนกัน มีแอป Huawei เอ ไอ Live นะครับ สามารถปรับ equalizer ได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติเราลองปรับ equalizer อะไรต่างๆ ยังไงเสียงเบสก็จะไม่เทียบเท่ากับตัว Soundcore นะครับ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่ากันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันหมดเลย ไอ พี ห้าสิบสี่ ถ้าวันนี้ในการลองฟังทดสอบดูนะครับ ทั้งหมด หก คนด้วยกันเนี่ย หก คนนี้มีความชอบที่เรียกว่าเหมือนกับมีความแตกต่างกันนะครับ มันอาจจะมีบั๊กอยู่หนึ่งคนก็คือคนที่สี่ที่บอกว่าหัวเว่ยเบสดีมากกว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปทดสอบฟังยังไง แต่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะครับ ดังนั้นเสมอกัน กันทั้งคู่ สาม สาม ใครที่ชอบหูฟังแนวเบสหนัก อันเนี้ยผมบอกเลยว่า Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี มีทั้งระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็เบสเนี่ยหนักจริง ส่วนถ้าสมมติใครชอบแนวเสียงกลางเสียงใสฟังแล้วเคลียร์ Huawei Freebud เอส อี สาม ตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ทีนี้ยังมีการทดสอบอีกหนึ่งทดสอบอยู่ครับ นั่นก็คือเรื่องของไมโครโฟน ไมโครโฟนตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองอัดเสียงทั้งคู่ แล้วให้เพื่อนๆลองฟังดูเป็นยังไง ลองฟังดูครับ ลองทดสอบไมโครโฟนของหัวเว่ยกันนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านนอกแล้วเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยก็จะเป็นเสียงจากตัวหูฟัง True Wireless ของทางหัวเว่ยนะครับ ซึ่งตัวหัวเว่ยเนี่ยผมหาข้อมูลแล้วหาไม่เจอว่ามันมีกี่ไมโครโฟน ก็ลองฟังเสียงดูแล้วกัน แล้วก็ลองตัดสินใจกันดูครับ โอเค แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงไมโครโฟนจากตัวหูฟัง Soundcore นะครับ ก็ตัวเนี้ยผมหาสเปคเจอเขามีการระบุเอาไว้นะครับว่ามีไมโครโฟนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน เพื่อนๆก็ลองฟังเทียบกับตัวหัวเว่ยตัวเมื่อกี้แล้วกัน แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบเสียงไมโครโฟนของหัวเว่ยหรือว่าชอบเสียงไมโครโฟนของตัว Soundcore มากกว่ากันครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเสียงไมโครโฟน ผมขอไม่โหวตใดๆทั้งสิ้น แต่ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ตอบมาหน่อยว่า ชอบไมโครโฟนของ Soundcore หรือชอบไมโครโฟนของหัวเว่ยชอบตัวไหนมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะลองหาหูฟังใหม่ๆ สักหนึ่งตัวเนี่ย อันนี้การันตีได้นะครับว่าแต่ละคนคิดว่าตัวละ สาม สี่พัน ห้าพัน หกพัน บาท ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเสียงดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับ character ว่าคุณชอบในรูปแบบไหน ถ้าคุณชอบเบสไปทาง Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ถ้าคุณไม่ได้ชอบเบสหนักๆ ไม่ได้ชอบเบสโหดๆ ฟังเพลงแบบพวกธรรมดาสไตล์เน้นเคลียร์ Huawei FreeBuds เอส อี สาม ลองเลือกดูครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ